สวัสดีค่ะนักเรียนเป็นไงคะ เรียนสัปดาห์ที่2แล้วอยากมาเรียนโรงเรียนหรือยังเอ่ยวันนี้นะคะเรามาเจอกับครูกบอีกแล้วนะคะในเรื่องโลกร้อนนะคะนักเรียนเคยได้ยินคำนี้ไหมคะ ทำไมถึงเป็นโลกร้อนทำไมเกิดอะไรขึ้นนะคะเดี๋ยวเรามาเรียนรู้กันนะคะจากบทอ่านเรื่องโลกร้อนนะคะก่อนอื่นนะคะคุณครูขอแชร์หน้าจอก่อนนะคะ ดูจุดประสงค์ก่อนนะคะ นักเรียนสามารถอ่านเนื้อเรื่องโลกร้อนได้ถูกต้องนะและก็สามารถจับใจความสำคัญของเรื่องได้นะคะมาดูนักเรียนเตรียมหนังสือเลย หนังสืออ่านภาษาพาที แล้วเปิดไปที่เรื่องโลกร้อนนะคะ เปิดหรือยังคะ นี่เป็นบทที่8แล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะหน้า123นะคะนักอาจจะไม่รู้หน้าเดี๋ยวเปิดไปนะคะคุณครูรอนะหน้า123ไม่งั้นนักเรียนก็ดูสารบัญก็ได้นะคะการจะหาให้ง่ายคือดูสารบัญ หน้า123นะคะเดี๋ยวนักเรียนตั้งใจฟังนะคะ คุณครูจะอ่านให้ฟังนักเรียนก็ดูตามไปด้วยเอามือชี้ตามไป นะ เพราะว่าเรื่องมันยาวนะคะ นักเรียนก็ดูไป นะคะ เดี๋ยวนะเดี๋ยวคุณครู อัดเสียงให้โอเคนะตั้งใจฟังนะคะ
โลกร้อน เมื่อต้นเดือน ภูผา น้ำใส และเพื่อนๆ ยังใส่เสื้อกันหนาวอยู่ แต่สัปดาห์ต่อมามีฝนตกหนักจนน้ำท่วม แล้วอากาศก็ร้อนขึ้นอย่างกระทันหัน ร้อนเสียจนเด็กๆ อยากนั่งแช่น้ำแข็ง เพียงแค่เดือนเดียว อากาศเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว มีทั้งฤดูหนาว ฤดูฝน และฤดูร้อน เป็นไปได้อย่างไร อัศจรรย์ใจจริงๆ คนที่จะให้คำตอบได้ดีที่สุด คือครูกิติ ครูกิติพานักเรียนไปอาคารห้องสมุด ขณะเดินผ่านสนาม ทุกคนเห็นควันและเปลวไฟลุกไหม้กองขยะที่หลังโรงเรียน เด็กๆ เอามืออุดจมูก เพราะเหม็นกลิ่นยาง พลาสติกและโฟมที่ไหม้ไฟ แต่ในไม่ช้า ครูหลายคนออกมาช่วยกันสาดน้ำจนไฟดับ ก่อนเข้าห้องสมุด ครูกิติเตือนให้เด็กๆทำตามระเบียบการใช้ห้องสมุด ที่มุมหนึ่งของห้อง นักเรียนได้ชมภาพยนตร์สารคดีจากโทรทัศน์ ภาพที่เห็นบนจอทำให้เด็กๆจ้องดูอย่างสนใจ ภูเขาน้ำแข็งสีขาวลอยอยู่ในน้ำทะเลสีฟ้า บนภูเขามีหมีขั้วโลกสีขาวหลายตัว บางตัวกำลังเดิน บางตัวกำลังนอน แล้วจู่ๆภูเขาน้ำแข็งซีกหนึ่งก็พังทลายลง มีหมีตัวหนึ่งติดอยู่บนน้ำแข็งก้อนนั้นหมีที่อยู่บนภูเขายืนมองดูเพื่อนซึ่งลอยห่างออกไปทุกทีทุกทีจนสุดสายตา ถ้าน้ำแข็งก้อนนั้นละลาย จะมีใครช่วยหมีที่น่าสงสารตัวนั้นได้ไหมหนอ ครูกิติปิดโทรทัศน์ เด็กๆน่าเศร้า ครูรู้ว่านักเรียนคงสงสารหมีตัวนั้น แต่นี่เป็นเรื่องจริงขั้วโลกซึ่งอากาศเย็นจัดจนกระทั่งน้ำในมหาสมุทรกลายเป็นน้ำแข็ง และมีภูเขาน้ำแข็งมากมาย ใครจะคิดบ้างว่าภูเขาน้ำแข็งจะละลายได้ แล้วมันละลายได้ยังไงคะ น้ำใสยกมือถาม ก็เพราะโลกร้อนขึ้นนะสิ ครูกิติตอบ แล้วทำไมโลกจึงร้อน ใครทำล่ะครับ ภูผาถาม ขณะที่ใจกำลังคิดเล่นๆว่า ใครนะ เอาน้ำแข็งไปต้มจนละลาย เป็นคำถามที่ดีมาก ครูกิติชม ใครทำล่ะ ก็ฝีมือมนุษย์ทำทั้งนั้นแหละ นักเรียนเห็นไฟไหม้กองขยะที่หลังโรงเรียนไหม มีทั้งควัน ทั้งกลิ่นเหม็น ซึ่งเป็นก๊าซพิษ ก๊าซพิษเหล่านี้ยังมาจากโรงงานอุตสาหกรรม ท่อไอเสีย เครื่องปรับอากาศอีกด้วย พวกนี้แหละที่ทำให้โลกร้อน ยิ่งถ้าทุกคนในโลกไม่ช่วยกันควบคุม ต่างปล่อยก๊าซพิษออกมา ก็ยิ่งทำให้โลกร้อนมากขึ้น อากาศก็จะแปรปรวนอย่างที่นักเรียนเห็น แล้วคนเราจะได้รับอันตรายจากภัยธรรมชาติยิ่งขึ้น แล้วเราจะทำยังไงดีครับ เด็กๆพูดด้วยความกังวล ทำได้แน่นอน ครูกิติให้กำลังใจ เราต้องช่วยกันลดก๊าซพิษที่ทำให้โลกร้อน อย่างพวกเรานี่ทำได้ง่าย ๆ ด้วยการประหยัดน้ำ ประหยัดไฟ ไม่เผาขยะ ช่วยกันปลูกต้นไม้ ไม่ตัดไม้ทำลายป่า ลดการใช้โฟม หรือพลาสติก แล้วใครคิดว่าจะช่วยทำอะไรได้อีก เด็กๆยกมือตอบทีละคน หนูจะใช้ถุงผ้าแทนถุงพลาสติกค่ะ ผมจะล้างหน้าที่แปลงผักครับ จะได้รดน้ำต้นไม้ไปด้วย หนูจะปิดไฟเมื่อไม่ใช้ค่ะ ผมจะบอกพ่อให้เปลี่ยนแบบหลอดไฟเป็นหลอดตะเกียบครับ หนูจะบอกพ่อให้ประหยัดน้ำมันรถค่ะ ดีมาก ครูกิติพูด เมื่อธรรมชาติกลับคืนสู่สภาพปกติ โลกก็จะไม่ร้อน พวกเราก็คงมีชีวิตอย่างมีความสุข แล้วเด็กๆล่ะคะ จะช่วยกันทำให้โลกไม่ร้อนขึ้นได้อย่างไรบ้าง ใครคิดคำตอบออกแล้ว มาบอกคุณครูบ้างนะคะ
เป็นไงคะ ฟังแล้วอาจจะเร็วหน่อยเนาะ เพราะว่าเราต้องใช้เวลาในการอ่านนะคะ นักเรียนก็อ่านทวนอีกครั้งหนึ่ง เรื่องนี้นักเรียนจับใจความได้ว่ายังไงคะ ภาวะโลกร้อนใช่ไหมคะ เกิดภาวะโลกร้อน ถามว่านะคะ ใจความสำคัญของเรื่องเนี่ยคืออะไรนะคะ ใจความสำคัญของเรื่องก็คือภาวะโลกร้อนนั่นเองนะคะ สาเหตุล่ะ เกิดจากอะไรเอ่ย ติ๊กตักติ๊กตักลองคิดสิคะ ลองคิดในใจซิเหมือนของครูที่สรุปไหม ก็เรื่องเมื่อกี้นี้แหละค่ะ สาเหตุนะคะ สาเหตุเกิดจากอะไรคะ การเผาขยะทำให้เกิดกลิ่นเหม็นและควันพิษนั่นเองนะคะ มีอีกไหมคะ ก๊าซพิษจากโรงงานอุตสาหกรรมนะคะ เวลาเขาปล่อยออกมาเนี่ย มันจะมีพิษต่อคนที่อยู่รอบข้างนะคะ อะไรอีกคะท่อไอเสียรถยนต์ใช่ไหมเวลาเราบึ้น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 เนี่ยเราไปดมเนี่ยนะคะมันจะเกิดก๊าซพิษขึ้นทำให้ปอดเราเนี่ยเสียไปนะคะ อีกอย่างหนึ่งคืออะไรคะการตัดไม้ทำลายป่าและมีอีกหลายสาเหตุเยอะแยะไปหมดเลยนะคะพวกนี้ทำให้เกิดภาวะโลกร้อนทั้งสิ้นนะคะและเราจะแก้ยังไงคะ เราจะช่วยกันได้อย่างไรทำให้โลกเนี่ยร้อนน้อยลงนะคะคือเราบางทีเราแก้ไม่ได้นักเรียนแต่เราแก้ให้ได้น้อยให้ได้มากที่สุด นะคะโดยการช่วยกันนั่นเองใช่ไหมคะวิธีช่วยลดโลกร้อนนะคะอ่ะอะไรเอ่ย ลองคิดซิ ตรงใจหนูหรือเปล่าคุณครูยกมานะคะเมื่อใช้น้ำใช้ไฟแล้วก็ต้องปิดนะคะเมื่อเลิกใช้แล้วนะคะไม่ใช้เราก็ปิดซะนะคะอย่าปล่อยไว้ให้มันไหลมันรั่วไปไฟก็เหมือนกันนะคะช่วยกันปิดก็จะช่วยประหยัดไฟนะคะช่วยลดโลกร้อนได้อีกอย่างหนึ่งอะไร ไม่ตัดไม้ทำลายป่าใช่ไหมคะอันนี้หนูไม่ทำอยู่แล้วใช่ไหมคะ เราก็อย่าไปทำนะ เพราะเมื่อไม่ตัดไม้เราก็ต้องช่วยกันปลูกใช่ไหมคะบางคนมีคนตัดเราก็ช่วยกันปลูกคนละต้นสองต้นเดี๋ยวเวลามันโตไปเนี่ยมันก็ให้ก๊าซออกซิเจนนะคะก็จะช่วยลดโลกร้อนได้นะคะหรืออะไรไม่เผาขยะนะคะทิ้งมัดถุงแล้วก็ เอาไปทิ้งที่อื่นนะคะหรือไม่ก็บางคนเป็นเขตเทศบาลเนี่ยก็จะมีรถมารับใช่ไหมคะรถเอาไปนะคะ อะไรคะใช้ถุงผ้าแทนถุงพลาสติกนะคะตอนนี้เราใช้ถุงพลาสติกกันใช่ไหมเราก็เปลี่ยนมาใช้ถุงผ้าแทนนะคะมีไหมคะ ใช้กระดาษสองหน้าบางคนเนี่ยกระดาษหน้าเดียวเนี่ยใช้ไปแล้วใช่ไหมคะ <coughs> จะได้ประหยัดนะคะเพราะว่ากระดาษเนี่ยทำมาจากต้นไม้นั่นเองนะคะใช้กระดาษสองหน้าให้คุ้มเลยนะคะอันนี้เป็นวิธีช่วยลดโลกร้อนทั้งสิ้นนะคะนี่คือเนื้อหาสาระของบทนี้นะคะเลยก็จับใจความให้ได้แค่นั้นเองนะคะนี่อันนี้จบแล้วค่ะนะคะ เอาละคุณครูลาไปก่อนนะคะวันนี้ นะคะ นั่นเลยก็ช่วยกันลดโลกร้อนละกันนะคะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ โอกาสหน้าเจอกันใหม่ บ๊ายบายค่ะ